สิตางคุ์ บัวทอง หลั่งน้ำตา ชมภาพตำนานส้มหยุดบนผนังโบสถ์วัดหนองเต่า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สิตางคุ์ บัวทอง เน็ตไอดอลชื่อดัง เจ้าของวลีสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ได้เดินทางไปยังวัดหนองเต่า หมู่ที่ 7 ตำบลอุทัยเก่า อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ด้วยชุดไทยสีแดง สวยงามตามภาพที่เขียนบนผนังอุโบสถ ได้เข้ากราบไหว้พระประธานในอุโบสถ และชมภาพของตัวเองที่เขียนอยู่บนผนัง พร้อมแสดงความรู้สึกทึ่งในรูปถึงกับน้ำตาไหล สิตางยังได้สวมกอดกับคุณจรัญพัฒน์ แก้วอ่ำ อายุ 30 ปี ศิลปินผู้วาด และขอบคุณที่วาดภาพตัวเองไว้บนผนังอุโบสถแห่งนี้ พร้อมมอบสินน้ำใจให้ ท่ามกลางประชาชนที่มาคอยการมาเยือน ต่างก็ขอถ่ายรูปด้วยอย่างคึกคัก ด้วยอยากมาเห็นตัวจริง รวมถึงแฟนคลับกลุ่มเพศที่ 3 หรือกลุ่ม LGBTQ นับว่าการมาเยือนของสิตางในครั้งนี้ กลุ่มแฟนคลับต่างรอคอยกันอย่างตื่นเต้น แต่ชาวบ้านเองก็ไม่รู้ว่าสิตางเป็นใคร เพราะไม่ได้เล่นโซเชียล จึงอยากรอชมตัวจริง หลังจากนั้นสิตางได้กราบนมัสการพระอธิการสมชาย เตชะพโล เจ้าอาวาสวัดหนองเต่า แล้วได้สนทนากัน โดยสิตางได้นำปัจจัยมาทำบุญกับทางวัด พร้อมบอกว่าจะจัดผ้าป่ากฐินไปทอดที่วัดแห่งนี้ เพื่อร่วมระดมเงินทำบุญ ใช้ในการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง ในอุโบสถแห่งนี้ให้แล้วเสร็จ ส่งผลบรรยากาศในวัดเต็มไปด้วยรอยยิ้มของประชาชนที่ไปรอชม ทั้งนี้สิตางได้กล่าวยืนยันว่าจะไม่ให้เปลี่ยนแปลงและแก้ไขภาพตัวเองชี้ส้มอย่างเด็ดขาด